ครับตอนนี้เราก็ ขุดล้อมหัวกลอยไปแล้วครับเป็นหัวค่อนข้างจะใหญ่ครับ คุณหนูไกรหงสากำลังขุดอยู่นะครับ <laughs> โอ้
บอกชื่อบอกเสียงเรียงนามซะเหลือเกิน
ผม เมื่อสักครู่นี้ผมเหนื่อยพอสมควรครับกว่าจะขุดล้อมรอบได้ นะครับวันนี้กำลังล้อมรอบหัวกลอยจริงๆถ้าช้ากว่านี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับเนื่องจากว่าพอเขาแตกใบเสร็จแล้วหัวมันก็จะฝ่อครับ แต่หัวนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นสิบปีครับ เนาะถึงสิบปีเนาะ
พี่เห็นแล้วหัว
โอ้นี่หัวจะใหญ่มากนะครับ อันนี้ขั้นตอนการขุดเราต้องขุดล้อมก่อนครับล้อมเพื่อค่อยงัดออกนะครับหันหัวค่อนข้างจะเห็นนะครับโผล่แล้วครับ ถามว่าทำไมถึงใส่ชุดขาวมาครับ <laughs> ก็เพราะว่าเรามาทำบุญที่วัดก็เลย เห็นก็เลยว่าจะ พอดีเราจะทำกลอยมา
ไม่ใช่
จะใช้ในงาน
งานนี่ไงงานเททอง
เอ่องานเททองหล่อพระประธานประจำพระอุโบสถของวัดเขาปวกครับ เราจะเอากลอยหัวนี้ครับไปขุดแล้วก็ทำ
ทำแล้วก็เอา
เอ่อทำแล้วมาถวายพระแล้วก็มาให้พุทธศาสนิกชนญาติโยมที่มาทำบุญที่
จะได้ทานกัน
วัดเขาปวกครับจะได้ทานหัวกลอยกันครับ
โภชนาท
อ่าคิรับเป็นเป็นอาหารข้างโภชนาทิพย์เป็นอาหารเจครับเราไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ใดๆนะครับแต่ว่าจะเบียดเบียนต้นกลอยนี่ฮะ
พ
<laughs> เรา
<laughs> ไม่ใช่อันนี้ปู่กับย่าเกิดมาให้กินแล้ว
เออครับ เราก็ถึงเราจะขุดเอาหัวไปก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าเราก็จะฝัง
แต่เราก็เอาฝั่งนั้น
เอาโคนฝังไว้เหมือนเดิมเพื่อจะเขาอยู่ต่อไปนะครับเอาเราไปใช้ประโยชน์นะครับที่แต่ว่าท่านใดที่จะมาทำบุญนะครับที่วัดเขาปวกตำบลหนองแวงครับอำเภอ
ก็จะได้กินแน่นอน
ละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัดเขาปวกนี้เป็นวัดที่หลวงพ่อพระท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านมีเมตตาธรรมสูงมากๆครับพวกผมก็เลย พาทีมงานกันมาทำบุญที่นี่ครับก็เลยได้โอกาส ที่จะขุดเอากลอยเนี่ยครับ นำไปทำเพื่อมาให้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมบุญเททองหล่อพระประธานในวันที่สี่กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ครับเราจะเอากลอยหัวนี้ครับ ทำบุญก็มาถวายแล้วก็ท่านใดอยากจะชิมกลอยครับเชิญร่วมบุญนะครับ กลอยหัวนี้คาดว่าน่าจะอยู่ที่
เกือบเป็นร้อยอ่ะ
เออเกือบร้อยโลนะครับกอนี้ทั้งกอเกือบร้อยโล ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่กำลังเอาต้นกลอยออกก่อนครับเพื่อที่จะให้ ให้หัวเขาแยกออกจากกันได้ง่ายเพื่อจะงัดเอาขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีหัวใหญ่หลายหัวมาครับเดี๋ยวผมก็จะไปช่วยน้องๆเขาขุดก่อนครับเพราะว่า คงจะช่วยกันงัดขึ้นนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจคลิปในคลิปต่อไปที่ผมจะสาธิตวิธีการทำกลอยอย่างละเอียด ท่านสามารถจะทำกลอยกินได้เลยนะครับเพื่อท่านจะไม่ต้องว่าเหนื่อยใจเอ๊ะกลอยรุ่นใหม่ทำอย่างไร ในสมัยก่อนเขาเหยียบนะครับเขาเหยียบเขาแช่น้ำให้น้ำไหลแต่ปัจจุบันนี้มัน ไม่เหยียบกันแล้วนะครับมันเพื่อความสะอาดด้วยในการทำกินแล้วก็ ท่านผู้รับประทานจะได้สบายใจด้วยครับ อันนี้ครับคลิปนี้จะจบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะช่วยกันงัดหัวกลอยก่อนหรือว่าตอนงัดหัวกลอยผมจะให้ชมอีกคลิปหนึ่งตอนงัดหัวกลอยขึ้นก็ได้ครับ